ครบเดือนแล้วค่ะข้าวโพดแปลงนี้ค่ะ อู้ยตาอ่อนซ้อนเนาะ พุ้นพุ้น เขียวค่ะ เขียวงาม นี่ค่ะ มื้อนี้มาหาเลาะเบิงค่ะ หลังจาก เพิ่นครบเดือนแล้วเนาะว่า บ่งลงเพิ่นรึยังเนาะ ฝนตกใหม่ๆค่ะ หาบ่งก่อนค่ะ มีบ่งบ่ แปลงนี้บ่ทันได้ฉีดหญ้าจักเทื่ออยู่ค่ะ เบิ่งฉีดคุมหญ้าเทื่อเดียวหนึ่ง โอ้ยหญ้า ตาอ่อนซ้อนเนาะ หม้องนี้ขี้ไก่ลงหลายบ่คืองามแรงแท้ หม้องนี้คือต้นเหลืองๆ ตาอ่อนซ้อน เบิ่งหญ้า